เราจะมาเล่นสามล้อดริฟท์ค่ะ
สามล้อ
เคยเล่นไหมสามล้อ
ไม่เคยเคยเล่นแต่แบบโกคงโกคาร์ทสามล้อนี่ไม่เคยเลยนะ
เออ
มันยากไหมคะ
ไม่ยากครับเล่นง่ายมากครับเหมือน
ง่ายมากเลยใช่ไหม
ขับเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยครับ
อ๋อเหมือนมอไซค์
อ่ายากยากแล้วยาก
ยากแล้วยากแล้วเพราะถ้าขับมอไซค์ไม่เป็น
ยากแล้วเพราะมีขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็น
อ่าล่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการฟิตค่ะ
ฟิตค่ะลิสาค่ะ
มีนค่ะรายการที่จะพาทุกคนไปทำกิจกรรมสนุกๆด้วยกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
และวันนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ยลิสา
อืม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Mundrift cafe สามสี่หกนั่นเองค่ะน้องมีน
อ่า แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกันที่นี่คะลิสา
วันนี้เราจะมาเล่นสามล้อดริฟท์ค่ะ
สามล้อ
เคยเล่นไหมสามล้อ
ไม่เคยเคยเล่นแต่แบบโกคงโกคาร์ทสามล้อนี่ไม่เคยเลยนะ
เออ มันก็คล้ายๆกันแต่ว่ามันจะแตกต่างกันนิดหน่อยค่ะน้องมีนใช่
คล้ายๆนิดนึงเท่านั้นแต่ว่าเราจะมาเล่นกันเองก็ไม่ได้เพราะเราก็ไม่เคยเล่นเนอะยังไงดีวันนี้
ใช่แล้ว เราก็จะเชิญพี่สตาฟนะคะนั่นคือพี่โอนั่นเองค่ะมาเลยค่ะ
อืม เชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราเนี่ยไม่เคยเล่นสามล้อดริฟท์เลยค่ะพี่โอมันยากไหมคะ
ไม่ยากครับเล่นง่ายมากครับเหมือน
ง่ายมากเลยใช่ไหม
ขับเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยครับ
อ๋อเหมือนมอไซค์
อ่ายากยากแล้วยาก
ยากแล้วยากแล้วเพราะถ้าขับมอไซค์ไม่เป็น
ยากแล้วเพราะมีขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็น
มันจะมีคันเร่งและเบรก
อืม
ครับผม
อืม
ส่วนที่เหลือเราก็บังคับรถ
แต่ง่ายๆเนอะมือใหม่อย่างพวกเราเล่นได้
ใช่ครับ ได้ครับดิฟได้สบายเลยครับ
อืม
แล้วการแต่งกายคือพวกเราแต่งกายแบบนี้ได้ไหมคะหรือว่ามีข้อแนะนำอะไรไหมเอ่ย
ได้ครับ ได้ครับ ส่วนถ้าเป็นเด็กต้องใส่หมวกด้วย
ก็
โอ
ครับ
อ๋อ
เด็ก
้
แล้วอย่างข้อควรระวังที่เล่นสามล้อนี่ควรมีอะไรบ้าง
ก็ห้ามขี่แซงกัน
อืมยากแล้ว
อืม
ห้ามชนกัน
อืมยากด้วย
อืมขับเร็วได้ไหม
ขับเร็วได้ครับ
ขับเร็วได้อ่าระบบ safety เขาดีอยู่เนอะถ้าพื้นถนนเปียกเนี่ยฝนตกเงี้ยเราเล่นได้ไหมคะ
อ่า ได้ครับ เราต้องระวังหน้าด้วยครับ
ระวังนิดนึง
เพราะว่าเวลาขี่ไปล้อหน้ามันจะดีดน้ำขึ้นมาใส่หน้าเรา
โอ้อ่ะงั้นไม่ควรแล้ว
อืม ไม่ควร
ควรแล้ว
เล่นแบบแห้งๆดีกว่าเอออ่ะก็ข้อควรระวังก็ไม่มีอะไรมากเนอะอืม
ใช่ค่ะ อ่ะงั้นเราไปทำความรู้จักกับตัวรถสามล้อโดยให้พี่โอพาไปกันเลยดีกว่าค่ะไปค่ะ
อืม ไปเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
พี่โอแนะนำรถหน่อยค่ะว่ามีส่วนประกอบอะไรยังไงตรงไหนบ้างอืม
อ่าใช่ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคันเร่งนะครับ
อืมคัน
อืม
บิดบิดเข้าหาตัว
เร่ง
บิดเหมือนมอไซค์เลยเนาะเขาหา
เรา ใช่ครับ
อ๋อ
ตัว
และนี่และนี่คือเบรกนะครับนี่
อ่า เบรก
ทำด้านนี้
โอเ
อ่าด้าน
ด้านขวา
ค
ขวา
ค่ะ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นจอนะครับ
เอาไว้แสดงผลอะไรคะอันนี้
แสดงผลแบตด้วยครับ แล้วก็ความเร็วที่เรา
อ๋อแบต
อ๋อ
ปรับไว้ครับ
อืม
ก็คือตัวนี้เป็นแบบไฟฟ้าใช่ไหม
ใช่แล้วครับ ไฟฟ้าครับ
อ๋อ
เอาขาไว้ตรงไหนคะ
อ่า วางเท้าไว้บนผ้าเลยครับ
ตรงนี้เนาะ ชึบ
อ่า เหยียดไว้
เออ
นี้อันนี้คือไซส์มาตรฐานที่เขาเล่นกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ แล้วก็
เด็กผู้ใหญ่ก็คือเล่นไซส์เดียวกันเลยใช่ไหมหรือว่า
อ่านี้รถเด็กก็จะมี
อ๋อมีของไซส์
อ๋อ
มีของเด็กและของ
เด็กก็จะมี
มีไซส์เล็กอีก
ผู้ใหญ่ครับ
อืมรู้สึกทัศนวิสัยแบบว่าต่ำต่ำมากอันนี้โอ้
อืมชอบไหมแบบนี้ประมาณนี้
ชอบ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 
ดีนะคะเหมาะกับการเล่นโกคาร์ทดีค่ะ
เออ เออ
ลองลองบิดไปข้างหน้าดูครับ
ระวังนะ ขาไว้อย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่แล้วครับ
เอ้ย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 
เอ้ยมันเป็นเพราะหนูว้า ทำไมอะ
อ่าล่ะระวังนะครับ
เป็นไงคะ
มันแอบ
สามล้อ
ควบคุมแรงบิดยากอยู่นะ
อืม
เออดูเหมือนง่ายก็ต้องแบบกระตุกกระตุกนิดนึงเออ
ใช่ ชอบแหละ แหละแต่ควบคุมได้ใช่ไหมคะ
<laughs> เพราะคุณได้เออ
เออดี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 
เดี๋ยวลองไปลองมาเดี๋ยวก็จะคุ้นมือเองคุ้นจังหวะเองในการขับนั่นเองนะเออ
ใช่ ทำไมมันฟังดูแปลกๆนะคุณผู้ชมแต่ก็คือมีนก็คือขับได้ทุกคนก็ขับได้นะคะนะคะ
อ๋อ เอา ใช่ พร้อมแล้วเราไปลองขับกันเลยดีกว่าไหม
อ่ะ ป่ะ let's go ไปเลยค่ะ
ไป เลยค่ะ
ก่อนจะเริ่มอะมีนที่จริงอ่ะมันถอยได้นะคันเนี้ย
อะไร เฮ้ยพี่เขาบอกถอยไม่ได้ไม่ใช่หรอ
อยากดูป่ะเดี๋ยวใส่ให้ดูเงี้ยเงี้ยเงี้ยแล้วนี่แล้วก็ลงมาอย่างนี้ใช่อัตโนอัตโนเท้า
ถอยไงอ่ะ อ๋อถอยแบบแมนนวล เอออาจจะอาจจะเติมเท้าอ๋อ อ่ะไปไปเลยยังไปเลยยังเราอ่ะเออไปเลย
ไปดิไปดิไปเลย ต้องไปทางไหนคะ
โอ๊ย
โอเคไปเลยไปเลยตามหลังตามหลังเบอร์สิบสาม
อ๋อเขาห้ามแซงโอ๊ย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 
เออไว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 
อ่าเป็นยังไงบ้างครับขับรอบแรก
เมื่อกี้ก็มันอยู่นะคะ
สนุกสนาน
ใช่ปะมีการ drift กันด้วย เมื่อกี้เรา drift ถูกวิธีไหมคะ
อ่ายังไม่ถูกวิธีครับ
อ้าว
เอา
ยังหมุนกันอยู่เลย
เอา
แล้วจริงๆวิธีการดริฟท์ที่ถูกวิธีนี้เป็นยังไงคะครูโอ
ต้องเราต้องบิดไป แล้วเราก็หักแฮนด์แรงๆครับหัก
อ่าฮะ
เลี้ยวแล้วท้ายมันจะปัดไปทาง ทางที่เราหัก พอมันปัดใช่ไหมครับเราก็หักสวนกับทาง
อ๋อหักทางที่ตรงกันข้ามกัน
ทางที่มันดิฟอะครับ ใช่ครับหักตรงกันข้ามเลยครับ
โอ้
แล้วแล้วเราก็เติมเติมคันเร่งไปด้วยครับเติม
เหมือน
ค่อยๆเติมให้มันได้ดิฟยาวๆ
อันนี้เราขับความเร็วได้มากสุดเท่าไหร่คะครูโอเหมือนเมื่อกี้แบบไม่ค่อยกล้าขับเลย
สิบ สิบห้าครับ
สิบห้าแต่รถก็คือไม่คว่ำแน่นอนเน
สิบห้า
ไม่คว่ำครับ
อะ อ่ะต่อไปเราไปดริฟท์ให้ถูกวิธีกันดีกว่าไหม
ป่ะ
อ่า
เออ
ป่ะ let's go
ว่าทำได้หรือเปล่าไปเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะพี่โอพวกเราสองคนเมื่อกี้ drift ถูกกันบ้างไหมคะ
ใช่แล้ว
ถูกครับ
อ่ะ
อ่า
อ่า
ถูกอยู่เนอะอ่า
ถูกนิดนึงนอกนั้นผิดหมด
ถูกบ้างผิดบ้างไม่เป็นไร
ได้
ครั้งแรกก็แบบ
ครับ
ค่ะ
นี้อ่ะ
จริง
แล้ววันนี้ได้ข่าวว่าเรามี mission ด้วยใช่ไหมคะพี่โอ
อ่า
ใช่ครับแข่งจับเวลา
จับเวลาใครถึงก่อนแพ้
เฮ้ย
เป็นผู้
ชนะ
เอาชนะ ได้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราสองคนใครจะชนะอืมวันนี้
ได้เลยงั้นเราไปทำ mission กัน let's go
ไปกันเลยค่ะ เป็นไงคะพี่โอ เราสองคน
อ่ะ
ผลที่ได้ก็คือบอกไปค่ะพี่โอบอกเขาไป
ก็คือ
อ่า มีพี่มีนเป็นผู้ชนะครับ
เออปรบมือแบบเต็มใจปรบแบบเออเออเออเต็มใจแบบเนี้ยทำเป็นละ จริงใจค่ะรักกันเพื่อนกัน พวกเราสองคนต้องขอขอบคุณพี่โอมากเลยนะคะ
ใช่แล้ว
ที่มาสอนเราเล่นสามล้อดริฟท์วันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ค่ะ แต่ว่ายังไม่จบมีน
ยังไม่จบอีกเหรอ
เทปหน้าเราก็ยังจะอยู่ที่ Mundrift cafe สามสี่หก
อ่า
เหมือนเดิมนะคะ ส่วนเทปหน้านะคะ เราจะมาเล่นอะไรคะน้องมีน
โกคาร์หรือเปล่า
ใช่แล้วค่ะเราจะไม่เล่นโกคาร์ทอ่ะเราจะไม่ยอม
เออ แล้วลิสาจะแพ้เหมือนเดิมหรือเปล่า ก็ต้องมาติดตามกันเนอะ
ก็ไม่ ก็ไม่รู้สินะอืม
เอ อ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราสองคนแล้วนะคะ ติดตามพวกเราได้ใหม่ในรายการฟิตค่ะ
ฟิตค่ะ
ทางช่อง RUSH Stories
ผ่านกล่อง ทรี บี บี กิกะทีวี
ที่นี้ที่เดียวค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย